ออกมาแล้วลูกจบอันนี้นะเขาก็ใส่อยู่สิ
มาเด้อพี่น้อง ชั่ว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 
มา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 
ชั่วอึ่งไข่เห็นบ่นี่ท้องเบงกระดอก
ไปดีพี่น้องสวัสดีครับผม มาพี่น้องบัดนี้ก็จะมาทำการต้มอึ่งนะพี่น้อง ต้มอึ่งซุปพี่น้องกินแซ่บๆมึงโดนฟืนโอ้ขนาด ในหม้อห้องกับใส่หัวยิงไข่ใบมะกรูดเข้าไป อืมเนาะพี่น้องคอยย่างหาเก็บฟืนลุงพลลุงเบิ้นที่เราตัดไว้เห็นไหมหาเก็บเอาฟืนเรามาใส่พี่น้องเพื่อเร่งความร้อนยังไม่ใหญ่ไอ้นี่ไม่ใหญ่อ้วนเลย
แกงมาไม่กินหนึ่งหน่อสองหน่อ
อืม
สามหน่อโยดหน่อยบ่เห็นได้นี่
ใส่
หน่อบ่แข็งใหญ่เห็นบ่นี่
ใส่ผมว่าปัญหาบนพอเห็น <laughs> เออเออเออ
เห็นมันบ่เห็น อยู่พุ่นอีก
เจ้าเอาหยังอ่ะนะปลาขาพี่น้องตำบักหุ่งพี่น้อง
กินข้าวเที่ยง
อืม
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องตำหุ่งอีกแล้ว
อืมโอ้ยตุ่มเอามันเปิดฝาหม้อมันกันหน่อยด้วยล่ะแวบพี่น้องครับ
ต้มอึ่งต้ม้อึ่ง
โอ ต้มอึ่งพี่น้อง แต่ว่าเมืองไก่ก็บ่ได้ดอกพิษกดอีกพี่น้อง ใส่รสดีเหยียบคอนใหม่
อืมคือไข่แตกเลย
อืมยังว่าส้มไข่มันแตกใช่ไหม
ออกมาแล้วลูกจบอันนี้นะเขาก็ใส่อยู่สิ
มาเด้อพี่น้อง ชั่ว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 
มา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 
ชั่วอึ่งไข่เห็นบ่นี่ท้องเบงกระดอก
เอา
เกี่ยมันใส่อยู่บ่นี่
กินไปนี่
อืมมาพี่น้อง
อึด
สบายดี
เอามวงจะไปมัน
ไปใส่เพชรบ่ได้ก็กระเพาะขึ้นนะ
เออเผ็ดเด้อ
เป็นกระเพาะนะ
แม่น
เอาขัวมันใส่บ่เนี่ย
ใช่แล้วหัวสองห่วง
มีดด้วยนะมีดด้วย ขออนุญาตเหยียบขานะพี่น้อง
เออจานรอง
สวัสดีครับ มามา
มาสบายดีพี่น้องมากินต้มอึ่ง
เตรียมน้ำไหมเตรียมน้ำไหม
เอา ปลาร้านั่งไหนปลาร้านั่งนี้
ต้มอึ่งแม่ไข่
ไอ้
จกหน่อย
มีแต่ไข่ได้แม่
กูจะกินโจ๊กไข่มันกินแต่ไข่กูอยากจะไข่
ตัวบ่ไข่เพิ่นแถมอยู่ได้
ไอ้ตัวไข่นะ
ได้โอเค
บริยะไข่ปะนั่น
นี่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอเคบักอะไรค่ะ
เปิดให้เลยละ
อืม
แต่ว่าคอยต้มนี่เปื่อยรับรอง
บีอ่างพี่น้องมึงนะมัน
ได้หลายๆเด้ไข่นี่เห็ดสุ่มไข่อื่นกิน
บีอ่างพี่น้อง
นี่คือไข่ปลาไข่ปลา
อืม
ไม่กินละ
สุ่มไข่อัน
มันเอาช่วงอ้อมกันนะโอ้
อึ้งบอยาก
เอาไปละบังบังบัง
ต้มต้มอยู่
อ้าวมันก็ไปทางไหนค่ะ
เอาเอา
ยับมาทางนี้
แต่ยังบริพากันเก็บเลยบริพากันเก็บเลย
เอาเอามาไปละ โอ้ยพี่น้องเลย
เก็บมาไว้ทางผิดจ้ะ
บ่ค่ะอืม
มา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  โกโก้โกโก้กินดึงนี่ว่าเจ้า
เอาเห็นอยู่ป่ะ มาสบายดีพี่น้อง
สามารถนั่งไป
มันน้ำมันแต่ไข่มันจะแซ่บ
อืมเย็นหัว
รถว่าไปว่าอะไรอะไร
คอยกินตะขามันเด้อ
อืม
อืม
กินกับพี่นะตัวแห้งๆมันแซ่บ
เรียกว่าย่างดีอันนี้พวกกินบอก
ทีนี้เอาติ๊บเผาต้นน้ำมันแล้ว
โอ้ยลูกก็กินแต่หาตุ๋ย
อืม
ติ๊บเผาต้นตำอยู่คน
จะว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดอยู่
อืม
พอเพชรแล้ว แต่ข้าวคั่วปอป้อข้าวคั่วน้อยกว่าใช้ข้าวคั่วอีก
มันกระดูกมันไหม
มันจะกินปลาแดกอื่นแกงใส่น้ำไหม
อ่ะปล่อยคุณแม่แล้วซื้อมาให้
เฮ้ยเจ้าตายแล้วนะ
เฮ้ยต้องขัวเขาขัวขัวเหลือง
นี่แม่เห็ด
อืม
ชื่อตัวตายเหมือนนั้นไหม
อืม แม่น้ำจังซื้อ
มันจึงหอม
มาที่คิด
ซื้อจากสองโลนะเห็ดแค่สองโลอะพอ
มาเขาจะได้ลูกบ่ายแล้ว
แต่กระดูกแข็งว่ะ
อืมยำกินได้เลย
ขอยบ่มักกระดูกมัน
อึ่งเผาเนอะอึ่งกระดูกแข็ง
ไปอยากกินโต๊ะโต๊ะอันแดงๆนะอื่นย่างอันแดงๆนะ
อืม
แกะมันจะคืออะไรนะ
มีแต่ไข่เลยนี่ฮะ
มันอันเขียดยังก่อนแม่แดงๆนะมันจะคืออื่นนะ
เนาะนี่นี่นี่บ่มีไข่
เกียกตัน
อืมว่าแซ่บนะฮะ
ไข่มันแบบ
อืม
เลย
มาอย่าบอกกินกบบอกกินอึ่งเลย
เปื่อยค่ะ
บ่กินไหน
อืม
ต้มกบให้อันโคกจะข้าวบอกกินเลยเมื่อวานน่ะ
อืม
เขาบอกกินนะ
อืมเขาก็ไม่สิไปกิน
เขากินแต่เขียดกุ้งปลา
บอกกินกบบอกกินอึ่ง
อะไรเนี่ย
ให้บอกเลยมันก็มากินดิ
แมง
ปูมันกินไม่ไหม
เปื่อยค่ะ
เปื่อยเงาเงา
มันต้องต้มแบบนี้ต้มอึ่ง
นะตัวไข่นางอ้นซื้อซื้ออื่นบ่ไข่ไม่ได้ตัวบ่ไข่อย่ามาน่ะ
วันนี้เรียกเขาเลยไหม
ให้เขาจับให้แต่เขาจับให้เขาได้จับตัวไข่ใหญ่ได้เลือกเองว่า
ชื่อหยังก็บ่เป็นนะอันเอียนะคะ
อืม
ชื่อของกินของอยากต้องเลือกของบ่เป็น
จับเอาเองไม่ให้ไม่ฆ่าเขาก็จับไข่จับไข่วะเขาจะเอาก็ถูกไข่ให้เจ้า
โอ้ใครไหลเลย
จ้างมัน
ไข่ ไข่เริ่มอย่างแพง
อันนั้นก็จะว่านี่อันครับจำได้คำอันนั้นนี่ขายมันนางยัง
ฮะ
นางยังอ่ะมาขายประจำนะเอาอาหารนะที่โยนฮะ
ครับ
เรื่องนั้นนั่นนั่นนี่ขายให้
บ้า
ลุง ก๋วยเราบ่กิน
กิน
เราไปหมัก
กินทับปี้นะมากินเนาะ
อืม
ไข่นี่ไม่เห็นอร่อยเลย
เอามาไข่ไง
อืม
คือมาปิ้งมาป่ะ
ถ้าบอกกินยิบมาคือไข่นะ
อืม ปิ้ง
มันละมันแต่เขาอยากกินอยู่
แบบว่าเขามารู้ตายไปแล้วมาปิ้งฮะมักจะเครื่องฮะ
อืม
มันแบบแซ่บ
มาพี่โรดเธอบอกกินไข่เอามาพี่
มันจะกินผักกันเนาะ
เอากระโตมันเอาไป
มันขึ้นลายขึ้นลายไปเด้อ
มา
มากระโตมัน
ไข่มันฮะ
โตมันบ่เอา
เวียนหัวเด้อกินลายเด้อ
ไม่เดี๋ยวนี้แห้งๆผักแล้วนะจับ
แม่นมาป่ะ
เอากินลายบดี
อืม เอาตามตัวยิ้มเราเนาะป่ะ
อืมมันต้องปวดคอหน่อยให้ปวดมันกินยาอัดรถ
เป็นส้มไข่อึ่งแซ่บ
มันปวดแล้วเขา
กินแต่ไม่นอกยังคืออยู่ส้มไข่อึ่งยังว่าแซ่บ
อืมยำไปซื้อขนาดมันแม่ผมอยู่อะ
ก็แต่อึ้งแกงจะน้ำไหม
ลุงก็เราก็กินนะ
เออกิน
อืม
แล้วก่อนจะโมงกินเบื่อกิน กินกินเถอะน้อยแต่ว่า
น้ำไหมอะแกงอ่ะ
อืมอืม
เราสิชวนไปหาเก็บผักหนอกทงนา
มาลุงมาแม่
อืม
ไปบอกหาเก็บผักหนอก
ไปเบิ่งลูกกู
เอาไปน้ำพายไปน้ำมันไม่ได้แดด อืม
ย่างแล้วมันตื่นมามันห้องหาเลย
ก็ยังว่าพายไปน้ำอืมแต่นั่นนั่นตัว
อืม
ลูกน้อยๆหนึ่งเนาะนั่นแม่เนาะ
มันยังไม่กินบ่
อืม
เอา
อืม
เนี่ยก็จะโตคน
ตัวมันไม่ลูก
เนี่ย
อืม
อืมก็เราไม่ลูก
รู้ว่าเป็น
มันไม่ลูกเลี้ยงลูก
มันลูกกับพายไปน้ำยังว่ามันตัวน้อยๆไปเก็บผักซื่อๆอืม
งานน้ำแต่ลูก
เอาแบบตัวมันไข่ๆนั่น
สองตัวอะไร ไปใส่งานน้ำแต่ลูก
อืม
ป้อนข้าวป้อนน้ำมันไปน้ำเอาไปน้ำก็ที่เป็นเนี่ยมันเก็บผักหนอกเอามาลวกนะ
เออ
อืม
นี่บ่ได้ทางหลุมทางหน้าถ้าเห็นเจ้าหึงทางว่าไม่บกเนาะ
ว่ามีแล้วไม่ได้ก็มีไปแหละ
ก็ประกอบก็แฝงหน้าประกอบ
ไปกินผักหนอกเอาจะมาขี่หอยขี่หอย
อ้าฝนตกนี่เมื่อคืนเนี่ยไปตาห้อยออก อืมอืมมาหาทางเก็บ
อืมเบิ่งกล้องก่อน
ทำดีก็คือ
ลืมเขา
อิ่มแล้วปะ
ลืมแล้วพอแล้วตามตัวจนไอ้นั่นแม่เนาะ
คนละสามตัวเนี่ย
อืมเอาไว้ละ
ตอนนี้แต่ว่าหลับบัดแต่ว่านี่แหละ
เออหมดแล้ว
มันจะมีแล้วเนาะ
อืม
มาไปกิน
อืม
พี่น้องรู้ว่าซ้ำนั่นกาหกนาทีครึ่งซ้ำนั่นกาเกือบ
มาแล้ว
มันก็บอกกินอ่ะบ่ไข่
มันก็ทุกคน
สี่ร้อย
กิน
กินกะเพราจะกินอะไรเนาะกินบ่เป็น.
กินตักแตนมันก็กินแตะคาอันคนเหรอละหัวมันก็บ่กิน
เอามาเด้อไข่พามากินไข่เด้อ
เขากินอยู่กินได้
เอานี่บ่กินเลยแหละ เอาบ่หมัก เอาบ่หมักกับตัวไข่อื่น
น้องมันก็เสียดายมันบ่กินไข่มัน
มันห้องอู้เอา
คอยใจนะคอยจะได้อันอึ่งยางหนังต้องแซ่บ
อ่ะมันบ่มีบ่
ลูกยางก็สะอาดอยู่แล้ว
บ่บ่เด้ คันความนิยมมีเขากินอึ่งเผาเด้
ไอ้เพชรเราบ่อยากกินแล้ววะเนาะ
เขาก็มักนะ
เราก็ซื้ออันนี้ให้เพิ่น
ดูยางเขาก็บ่มัก
เอาเอาปนกันแหละคืออ่ะ
มันมันมันบ่แซ่
รู้เท่าไหร่
ดูยางทันปี
บคืออึ่งอันนี้ดอก
อืม
ดูยางก็ต้มก็ค่ะ
บรร บรรดาอึ่งก็คืออันนี้อันดับหนึ่งอึ่งเผาเนี่ย
สะอ่อนนะ
อืม
ทำคนต้องแห้งผ้าห้องกับมีอะไรนะ
อึ่งอย่างเขาสิกินก็ต้องเมื่อเขาหาซื้ออึ่งเผาไว้
อืม
เออแต่บ่มีอีหลียังกินอะ
เรากิน
มันคือจะพ้นตกเนาะล่ะเนาะ
อ่ะเอาฝนตกลิ้น
โอเค พี่น้องโอเคนะแม่เนาะ
ฝนตกลิ้น
บ๊ายบาย
ครับ ครับ
ได้เนาะ